มาพี่น้อง สวัสดีทักทายผ่านทางช่อง YouTube และก็ทางแฟนเพจ Facebook ด้วยแล้วกันครับผม วันนี้เราอยู่กันที่วัดโคกสะอาดครับผมตำบลโคกสะอาดอำเภอ ปราสาท จังหวัดสุรินทร์ครับผม วันนี้เอาใจ FC แฟนคลับหนังกลางแปลงหน่วยนี้แล้วกันครับนะ โอ้มีรถแห่ด้วยบ่เนี่ย โอ้รถแห่เล็กเลยเนี่ย โอ้มาไม่ทันรถแห่หรือเปล่า วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมจำปาทองครับผมหน่วยคอมมานโดไอ้ยอมียูทูบเบอร์ดังฝั่งนู้นด้วยไม่ไปไม่ไป <laughs> พี่สายชนคนบ้านๆนะครับผม มาครั้งแรกเลยกับหน่วยนี้ครับช่องบอง........อินดี้แล้วกันพี่น้องครับผม มี FC บางท่านคอมเมนต์บอกว่าบอง........อยากชมของหน่วยนี้มากเลยนะมาวันนี้ ได้เจอชุดใหญ่ของจำปาทองแล้วครับผมนะ
เพียนจากหมู่10และหมู่1
แจ๋วครับ นางจากจิโต้เพนาติจานัง โอ้คุ้มพลังมีของ PV 13 JL Audio แล้วก็ MT ครับ MT นี่รู้สึกว่าจะ4แท่นนะครับ JL 2แท่น PV 25นะครับผมแล้วก็ PV 13 4แท่นEQ มันจะมีของ My NPE DBX แล้วก็ A1 นะครับ Cross ก็จะมีของอะไรนะ
เยากันคือหนังจำปาทอง
Cross มีของ อะไรครับบ่ โอ้อ่านไม่ชัดหรอกพี่น้องครับผม มิก ตัวนี้
สู่เขาเด้อผู้ด่ารถไทย
แจ๋วเลยครับโอ้สุดยอดมากครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับช่วงภาษาปีนี้ต้นเทียน
มา ครั้งแรกจะพาชม ระบบแบบเต็มที่ไปเลยครับผม โอ้สายไหมมิวสิกด้วยนะรถแห่ มา ของดีอำเภอกระสังครับเจ้านี้นะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับนะครับ บ้านใกล้ๆผมนี่แหละแต่ไม่มีโอกาสได้รีวิวเลยนะครับ ปัจจุบันใช้ตู้กระแทกหน้าครับผมนะครับ ตู้กระแทกหน้านะครับผม นับก่อน 1 2 3 4 4 3 12 12คูณ2 12คูณ2เป็น24 24ใบ เสียงกลาง แหลมจะค่า8 8 16แหลม16เสียงกลาง
ต้นเทียนทุก
เสียงกลางเป็นแบบนี้ครับปากโหลดนะครับดอก12นิ้วนะฮะ1 2 3 4 5 6 6 ฝั่งนู้น6ฝั่งนี้2 4 6 8 10 12 6บวก12เป็น18โอ้ โครงจอนี่ใหม่เอี่ยมอ่องเลยครับผมนะ โครงจอใหม่เลยครับผม ฐานน่าจะเป็นฐานตัวเดิมนะครับฐานตัวเดิมที่เหล็กหนานะครับเนี่ย แต่ว่าโครงจอด้านบนนะครับ เป็นโครงใหม่เลยครับพี่น้องนะครับ ดูไฟครับผมระบบไฟจัดเต็มมากเลยนะฮะ แจ๋วครับ เดี๋ยวค่อยชมระบบไฟแสงสีตอนกลางคืนนะครับ อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ แจ๋วมากวันนี้ก็ นานนานทีปีหนจะได้มาเจอยูทูบเบอร์ของอำเภอกระสังโอ้ยอำเภอปราสาทครับผมไปทักทายแกหน่อยแล้วกัน สวัสดีครับจุงกะครับผม สบายดีไหม
บายดี มีแต่คนมาทักผิด
ทักว่า
บองดำ ผมว่าบองดำอะไรจะลองขนาดนี้
นี่นุ่มปัญหา <laughs> ถ้าเขามาทักผมสายชนยี่พี่สายชนอะไรจะขี้เรขนาดนี้
ครับวันนี้ไปเจอพี่บองดำที่โคกสะอาดครับปราสาท
ครับผมสวัสดีผ่านทางช่องคนบ้านๆด้วยละกัน
ช่องนี้พักไปนานนะเพิ่งมาจับใหม่
<laughs> มัวแต่ไปอะไรไปวื้อรถแห่
ไปทำไอ้ช่องนั้นน่ะ
อ่า
แล้วมันไม่ได้ตังค์ผมลบออกแล้ว
อ่า
คนเข้าไปดูวันละ500,000
อ่า
ทีนี้ผมไปโอนเข้าปุ๊บมันเป็นคำว่าเส้นเดียวกัน
อ่า
มีสองช่องผมฟาวเลย
อ๋อ
เสียดายมากเสียดายมากครับ
โอ้ไม่เป็นไรพี่เอาช่องหนังนี่แหละ
นี่กลับมาคืนแล้ว
อ้าว
นี่เอาคนเต้นรวมแล้ว
เออ
เอาสาวมารวมคืนแล้ว
<laughs> แจ๋วเลยรถแห่เล็กนี่สุดยอดมากเลย
เสียงดีมากครับสายไหมเนี่ย
เอาแล้วนะไหนป๋าดุดยังไม่มาเหรอ
นอนเดี๋ยวนู้นครับ
โอ้แกนอนเหรอ อันนี้ครับรถทีมงานนะครับอยู่นี่ครับจำปาทองครับผม สวัสดีครับ โอ้ ทางการมาซุ่มอยู่อะไรตรงนี้ ไหนเท่าแก่ นอนบ่นอนบ่ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าว สวัสดีครับพี่นรงค์ก็มาบ่ อ้าวสวัสดีครับเดี๋ยวทักทายเท่าแก่ก่อน โอ้ เท่าแก่อะไรมาซุ่มอยู่แต่หลังรถ
บ้านบัวไหนจ้ะ
ฮะ
มันก็บ้านบัวกันไหน
เย่เด็กๆเนี่ยเซิร์ฟโมรัวหลังบ้านนะ
บ้าง เจ้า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 
คืออย่างนี้พูดตรงๆนะป๋า
ครับ
FC เขาอยากชมของป๋ามากเลยในช่องของผมอ่ะ
เอาเลยเอาเลยจัดเลยจัดเลย
วันนี้ก็เลยวันนี้จัดให้ FC เขาจริงๆนะนี่วันนี้อ่ะ
ได้เลยได้เลย
มาเนี่ย ทราบข่าวตอนไหนเนาะเขาทักไปบอกผมตอนเช้า ตอนเย็นผมก็เลยมาเลย
อ๋อได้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 
พรุ่งนี้ก็ลงที่บ้านหนองเต็งบอกหน่วยเล็ก
เลยเล็ก
เนาะ
เลยเล็ก 15ไม่แน่ที่
แต่
แถวรัตนะ
รัตนะ 15รอ confirm
รอเงินโอนเข้าอยู่รอเงินโอนเข้าอยู่
รอโอนมาจำ
ใช่ใช่
เจลเลยเถ่าแกไม่ธรรมดาเลยเอาแล้วพี่ณรงค์ได้
สวัสดีครับ
เที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยว
มาดูแลเสียดุดครับวันนี้
มาดูแลเสียทำไมอ่ะ
มาดูแลระบบ lighting เสียดุดครับ
อ๋อมาทำ lighting ให้แก
จัดเต็มจัดเต็มครับวันนี้จัดเต็ม
โอ้โหไม่ธรรมดานะนี่ จ้างพี่ณรงค์มาจากนู่นนนสุวรรณเลยนะ
ใช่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 
ไอ้ยะ
อำเภอหนองกี่ครับอำเภอหนองกี่
ว่าอำเภอหนองกี่เลยนะ
น้องกีน้องกี
มาดูแลครับมาด้วยใจครับมาด้วยใจครับมาด้วยใจ
มาได้ใจดูแลกันตลอด
สุดยอดเลยไม่คิดว่าจะมาเจอ
เราดูแล
ดูแล
พี่นะนี่
ลูกค้าครับเราดูแลลูกค้าวันนี้ครับวันนี้
กันตลอด
มา
เดี๋ยวตอนเย็นคอยชมระบบ lighting
ดูระบบไฟให้เลย
ใช่ครับผมใช่ครับ
แจ๋วเลยป๋าผมถามตรงนี่ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ย มาเนี่ย
มาเนี่ย วันนี้มา39
39จัดเต็มเลยนะ
ไม่ค่อยเต็ม
ไม่ค่อยเต็มอันนี้จอเท่าไหร่นี่
16
จอ26
16 16
16และจอใหญ่สุดของป๋าตอนนี้เท่าไหร่
33 เมตร 50
33 เมตร 50
ส่วนมากปีหนึ่งใช้3งานเพราะว่ามันต่างจังหวัดเขาเอาแต่นี่ยังไม่เคยลง อาจจะมีลงแต่ที่จองเรียบร้อยกันนะที่ไม่ได้ไปเมื่อกี้ไอ้ นครปฐมเมื่อกี้
ครับ
จอใหญ่แน่นอน แล้วก็8 9 10 7 8 9 10 มาตรการพิษณุโลกอีกแล้ว
เดือนหน้านี่นะ
ไม่ เมษาหน้า
เมษาหน้าอ๋อข้ามปีเลย
ใช่ใช่
ที่ไปเมื่อกี้ที่ไป
ที่ปารกรรมนี่ไปอีกแล้วไปอีกแล้วนี่จะไปอีกแล้ว
อันนี้ได้ไปอีก
ได้อีกแล้ว
ไปอีกโอ้
งานยกช่อฟ้าเมื่อกี้ไปไงงานฉลองตราตั้งเมื่อกี้นี่ไปยกช่อฟ้า
โอ้สุดยอดเลย ไม่ธรรมดาเลย
ฝากบอกแฟนคลับ FC ด้วยว่า10อะไรนะ มกราปี 66ยอดจองตอนนี้ไปดูเข้าไปดูในเพจจำปาทองนะ
ครับ
ยอดจอง17คืนแล้ว17งานซ้อนแล้ว
17 งานเดือนมกรา
17 คืนซ้อนแล้วเดือนมกราเดือนเดียว
66เนี่ยนะ
ปีนอะไรเนี่ย
66เนี่ย
เยอะ
เห็นเลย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 นะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ไอ้ยะ แล้วผมจะตามยังไงทันเนี่ย
จ้า
เดี๋ยวจะลงจอใหญ่ให้ดูเลย
โอ้สุดจัดเลย
อยู่พออยู่กับสังเนี่ย อยู่กับสังเนี่ยที่สวนใหม่จะ5คืนแล้ว อยู่กับสังอีกที่หนึ่งที่หนองเต็งนะก็3คืนแล้ว อยู่บ้านใหม่ชัยพจน์ก็5คืนแล้ว
โอ้
อยู่แถวสตึกก็5คืนแล้ว17งานพอดียอดจอง
โอ้
แล้ว
เดี๋ยวรอชมต่อไป
ลูกพี่ว่าจะลงสีขอเนี่ยลงตอนไหน
สีขอนี่ ผมเจ้าภาพรู้สึกว่าเจ้าภาพลังเลอยู่เพราะว่ามัดจำมา 5,000 แล้วเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย ปกติไม่ได้ผมนะ แต่พอแฟนคลับ FC เขาต้องการดูก็เลยมา
อ๋อ
คุยราคากันตั้งนาน เพราะว่าเมื่อวานก่อนผมอยู่แพงพวย แต่เขาโทรไปพอดีครับกรรมการวัดโทรพอดีเลย
ผมลืมแกเคยบอกผมอยู่ว่าแพงพวยน่ะ
พี่บุญยังก็โทรมาตามแต่ผมไม่มีค่าน้ำมัน
นั่นเลยนั่นเลยเพราะว่าแพงพวยเมื่อกี้
ผมลืมไงผมลืม
ใช่ใช่ใช่
เอ้า
ไปเจอแกที่บ้านอะไรนะบ้านตาเสาตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแกบอกแล้วผมลืม
ผมยังบอกพี่เทพเลยแบบพี่เทพไปเลย
เดี๋ยวเจอกันมัน ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะ แถวเนี้ยไม่จะมี3-4 งานเพราะว่าเขาดูคืนนี้ก่อน
ครับ
แต่ที่แน่ๆอาจารย์อะไรนะอยู่ชลบุรีล่ะ อาจารย์หนังใหญ่ภาคอีสานน่ะ อาจารย์ไพศาลอาจารย์อะไรนะ เอามาลงที่กาบเชิงงานผ้าป่า
อ๋
อ๋อที่
อที่ป๋ามาเคยมาลงรอบหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วได้มาลงอีก
ได้มาลงอีก
โอ้โห
อันนี้เจ้าภาพจากชลบุรี
ที่ลงกาบเชิงวันนั้นน่ะ
วันนั้นไล่ลงอีกแล้ว
วันนั้นผมฟังไม่เต็มสูบครับ
ทำไมอ่ะ
ที่มันแคบมีแต่ต้นไม้
ที่มันแคบนิดเดียวนิดเดียวเอง
แกลงลำโพงได้แค่ตับเดียวเอง
น่ะ
ครึ่งเดียว
ผมฟังไม่อิ่มนี่มาอีกนะ
ไม่มีที่ไม่มีที่
แล้ววันนี้เต็มอิ่มแน่นอน
อิ่มได้เป็นแน่นอน
วันนี้เต็มอิ่มแน่นอน
ลองเสียงกี่โมงครับป๋า
เดี๋ยวประมาณน่าจะไม่เกิน 5:30นะครับรอนิดนึง
เฮ้ย ขยายตัวใหม่ด้วย
5:30 ขยายตัวใหม่ด้วยนะ
ขยายตัวใหม่
อันนี้บริษัท KL Audio
เอามาสองแท่นเลย
ทดลองใช้2แท่นให้คือ
ตัวใหญ่เลย
ไว้สำหรับ106เลยตัวนี้ ตัวนี้ก็ว่าบริษัทยืนยันว่าไม่มีใครเทียบแล้วจะลองดูแต่ไม่ได้คุยบริษัทให้คุย
เห็นแล้วเมื่อกี้
ดอกเบนนี่เป็นดอกยี่ห้ออะไรครับป๋า
Accord
แอคคอร์ด แล้วเสียงกลางล่ะครับ
เสียงกลางไอ้ P Audio
พีออดิโออ่ะ
สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
แหลม
แหลม P Audio หมดเลย
พีออดิโอหมดเนาะ เดี๋ยว
เสียงกลาง 300S P Audio เพราะว่ามัน36ดอก36
เดี๋ยวเราฟั
กลางฟังดูวันนี้
งระบบเสียงแบบเต็มๆเลยวันนี้เอา
ใช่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 
แล้วบอก FC ด้วยอย่ามาทักผิด ทักบองดำว่าเป็นผมผมว่าเป็นบองดำเลย
ผมบองดำไม่โลขนาดนี้นะพี่น้องอย่าไปทักแกว่าบองดำนะ
ผม
แล้วอย่ามาทักผมว่าพี่สายชนนะ
พรุ่งนี้ฝากหน่วยเรือสวัสดิ์ที่บ้านหนองเต็งด้วย
เอาพรุ่งนี้
ใกล้บ้านใกล้
พรุ่งนี้เจอกัน
หน่วยสวัสดิ์บ้านน้องเต็งครับ
บ้านท่านใกล้บ้านนี่แหละ
เอาแจ๋วเลยครับพี่น้อง
ได้ใกล้บ้านกันได้
แต่ผมอะไม่อยากผมว่าหน่วยสวัสดิ์ผมว่ามันเป็นหน่วยเล็กผมว่ามันยังไม่อลังการวันนี้ผมก็เลยวิ่งมาดูความอลังการของหน่วยใหญ่ก่อน
ได้ ถูกต้อง ได้
ผมไม่คิดว่าท่านจะมานะเมื่อกี้
มาเพราะมี FC เขาทัก FC เขาทักไป FC บ้านโคกสะอาดนี่แหละทักไปบอกผมเมื่อเช้า
นี่แหละ ว่าบองดำอยู่หนองเต็งมั้ง คุยกันเมื่อกี้
เอาแจ๋วครับพี่น้องเดี๋ยวรอฟังเสียง
ขอบคุณมากขอบคุณมากเจอกันเจอกัน รออีกนิดนึงรออีกนิดนึง
เดี๋ยวเย็นๆได้ฟังเสียงแน่นอน
ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูรถแห่สายไหมก่อนครับ
เอาเลย ผมเดินตามครึ่งวันแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวพาไปฟังระบบเสียงรถแห่สายไหมรอก่อนแล้วกันครับผม เดี๋ยวตอนรอตอนแกลงเสียงเนาะพี่น้องครับ เดี๋ยวผมพาไปชมรถแห่สายไหมอีกคลิปหนึ่งครับผมคลิปนี้เดี๋ยวรอฟังเสียงเลยครับผม
โลเทส 3 4 5 โลเทส เราถวายพระยนต์บ้าน โคกสะอาดทุกท่านนะฮะ สวัสดีแฟนพันธ์แท้ของจำปาทองทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณไปทางเจ้าภาพ นมัสการหลวงพ่อทุกรูปทุกองค์นะครับ มาแล้วพี่บิ๊กจำปาทองคอมมานโดนะฮะ อันนี้เป็นชุดกลางๆของจำปาทองเท่านั้นนะครับ ชุดใหญ่จะเป็นตู้4แถวนะฮะวันนี้เรามา3แถวนะครับ วันนี้เป็นงานฉลองศาลากุฏิหลังใหม่กันของท่านเจ้าอาวาสนะครับ และงานแห่เทียนเข้าพรรษา คุณทางผู้ใหญ่ด้วยกันแล้วกัน ผู้ใหญ่นวลนะฮะ เคยร่วมงานกับผมแต่มาก่อนนะครับ วันนี้แฟนพันธุ์แท้โคกสะอาดนะฮะ วันนี้เป็นงานฉลองตาตั้งนะ เช็คเช็ค3 4 5 3 4 5โล test test เป็นงานฉลองตราตั้งนะครับ รองเจ้าคณะตำบลโคกสะอาดนะครับ ขอบคุณทางคณะกรรมการทุกท่านนะ ขอบคุณทางผู้ใหญ่นวล และผู้ใหญ่หมู่บ้านทุกหมู่นะฮะ ขอบคุณไปทางคณะกรรมการอีกครั้งขอบคุณไปทางเยาวชนบ้านโคกสะอาดทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้เรามา21 นิ้ว48 ดอกนะ เคยแต่ผ่านนะฮะผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ วันนี้มีโอกาสมาแล้วนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่น้องชาวบ้านโคกสะอาดด้วยกันแล้วกัน อาจจะไม่แรงอย่าว่ากันนะฮะ ระบอกขแมร ระบอกเลี้ยวระบอกกุย วันนี้เราอยู่ตรงนี้บ้านโคกสะอาดนะฮะ เรียกแฟนๆแถวอำเภอกระสังนะ อยู่ที่บ้านหนองเต็งตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังนะครับ วันที่15แฟนๆรัตนบุรีนะ เจอกันที่บ้านหนองกา ตำบลรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะฮะพบกันหน่วยคอมมานโดของจำปาทองนะครับ ขอบอกบุ๊กงานนิดหนึ่งนะครับ ช่วงปีใหม่ปี66นะฮะ หน่วยนี้เต็มหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่28ถึง17มกรานะฮะ ตั้งแต่28ธันวาถึง17มกรานะครับ ส่วนเทศกาลสงกรานต์ ปี66นะฮะ6 7 8 9 เมษาปี66เราอยู่ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก11 12 13นะฮะ แฟนๆภาคกลางนะฮะ แฟนๆภาคกลางอำเภอกำแพงแสนนครปฐมนะ11 12 13 เมษาปี66 14 เมษาเจอกันที่ใหม่สังเวงห้วยราช15 16 เมษานะฮะ เจอกันที่บ้านทุ่งมนตำบลหนองเมธีท่าตูมสุรินทร์ นี่ยอดจองข้ามปีปีหน้านะฮะ นี่ขอบคุณทางผู้ใหญ่นวลนะฮะ และกรรมการหมู่บ้านทุกท่านทุกคนนะฮะ ให้เกียรติจำปาทองภาพยนตร์วันนี้ บิ๊กบิ๊กจำปาทองได้การสนับสนุนจากสสอดิพงศ์ พรรคภูมิใจไทยนะฮะ และก็สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะโดยท่านประธานสโมสรท่านเนวินชิดชอบ ข้าแดนอดใจรอสักครู่กันแล้วกันนะฮะ มาฟังลูกทุ่งเพราะๆสัก 4-5 เพลงก่อนกันแล้วกัน เพื่อเป็นการออเดิร์ฟอุ่นเครื่องนะฮะ มาฟังลูกทุ่งเพราะๆก่อนสัก 3-4 เพลงนะฮะ